ชีวประวัตินายขนมต้ม ตอนที่สาม เมื่อวันประลองฝีมือมวยของเจ้าดำกับขนมต้มมาถึง บริเวณลานบ้านของนายสอนก็คลาคล่ำไปด้วยผู้ชม ไม่นานขนมต้มก็ปรากฏกายขึ้นที่หน้าบ้านของนายสอนแต่ไม่มีวี่แววของชายนิรนามผู้เป็นครูของเขา ในเมื่อเจ้าผมยาวยังไม่มา เอ็งจะบอกเลิกก็ได้นะ นายสอนถามขนมต้ม ฉันพร้อมแล้วไม่ต้องรอ ขนมต้มกระโดดเข้าไปรอที่กลางลานกว้างซึ่งเตรียมไว้สำหรับเป็นเวทีประลอง ก็ดี การชกจะยุติลงเมื่อฝ่ายใดยอมแพ้หรือสู้ไม่ได้ นายสอนกล่าวกติกา เมื่อนายสอนให้สัญญาณการชกเจ้าดำก็เป็นฝ่ายเปิดฉากรุกเข้าใส่ขนมต้มทันที หมัดหนึ่งของเจ้าดำแหวกการป้องกันเข้าไปกระทบปลายคางจนขนมต้มเซถลาเป็นนกปีกหัก แค่หมัดแรกก็เจียนจะไปซะแล้ว คนดูโห่ร้องกันอย่างสะใจ เจ้าดำพุ่งเสยเข่าเข้าที่ทัดดอกไม้ขนมต้มจนเอียงวูบเหมือนสนต้องลม ผู้ชมส่งเสียงฮือฮาเพราะไม่เคยเห็นเพลงมวยที่ร้ายกาจรุนแรงเช่นนี้มาก่อน มือที่ห้อยตกของขนมต้มเพราะแรงเข่ารีบยกขึ้นปิดป้องอีกครั้ง เพราะเข่าของเจ้าดำพุ่งโค้งเข้าซ้ำหมายขย่ำให้ตายอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ผู้ที่ตกเป็นฝ่ายรับยกท่อนแขนขึ้นป้องกันไว้ได้อย่างหวุดหวิด ขนมต้มไม่ปล่อยให้นาทีทองหลุดลอยไปเขาเปลี่ยนวิกฤตจากการรับเป็นการรุกอย่างรวดเร็ว มือข้างหนึ่งป้องกันเข่าเจ้าดำไว้ได้ ขณะที่อีกข้างหนึ่งหนุนร่างเจ้าดำให้ลอยสูงขึ้นเขากระโดดตัวตามแล้วเตะซ้อนเข้าที่ชายโครงเต็มแรงเจ้าดำยกแขนปิดไว้ได้ทันเช่นกันแต่ความรุนแรงก็ทำให้แขนปวดร้าวจนชาไปทั้งท่อน ขนมต้มพลิ้วออกข้างแล้วสับศอกเข้าเต็มหน้าผากเจ้าดำเนื้อปริแตกเลือดสีแดงไหลรินออกมา เจ้าดำยืนนิ่งด้วยความเจ็บปวด ขนมต้มใช้สองมือค้ำดินทั้งที่หันหลังให้แล้วก็ถีบลูกหลังเต็มกำลังเข้าที่ปลายคางเจ้าดำแล้วรีบกลับตัวกระโดดเข้าไปประกบร่างเจ้าดำที่ลอยและลิ้วไปกลางอากาศ และก่อนที่หัวเจ้าดำจะกระแทกพื้นมือของขนมต้มก็สอดไปรับไว้ทันท่วงที ผู้คนเงียบกริบ บางคนตกตะลึงอ้าปากค้างอย่างคาดไม่ถึงนายสอนรีบปรี่เข้าไปประคองเจ้าดำ เป็นไงบ้างลูกพ่อ ชายนิรนามปรากฏตัวขึ้นพร้อมเอ่ยชมศิษย์ของเขา เก่งมากขนมต้ม การประลองจบลงแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ ชายนิรนามยิ้มอย่างอารมณ์ดีผิดกับนายสอนผู้เป็นพ่อเจ้าดำ เอ็งทั้งสองคนยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นตราบใดที่ข้ายังไม่ได้สู้กับเอ็ง สถานการณ์ทำท่าจะตรึงเครียดก็มีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นว่า หลวงปู่มา ทุกคนหันไปตามเสียงก็เห็นเจ้าอาวาสวัดปีกาเดินเชื่องช้ามาหยุดณบริเวณนั้น ขนมต้มแหวกผู้คนมาหาหลวงปู่ ข้ารู้เรื่องหมดแล้ว หลวงปู่ชิงพูดขึ้นก่อนที่ขนมต้มจะเอ่ยอะไรออกไป อาตมาขอบิณฑบาต นายสอนกับชายนิรนามทรุดลงกราบเกือบพร้อมกัน การต่อสู้ของพวกเองทั้งสองอาตมาขอบิณฑบาตจะได้ไหม แต่นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะหลวงพ่อ นายสอนรีบเอ่ยแย้ง พวกเองเอาแต่ตีกันเองจนรู้ไหมว่าตอนนี้พม่าได้ยกทัพมาถึงแล้ว ชาวบ้านในที่นั้นต่างมีสีหน้าตกใจในสิ่งที่หลวงพ่อเอ่ยขึ้น ข้ามาบอกพวกเองแค่นี้แต่ในเมื่อพวกเองยังดื้อและรักที่จะต่อสู้กันเองข้าก็หมดหน้าที่ข้าแล้ว หลวงพ่อกล่าวจบแล้วก็เดินจากไป แม้จะรู้ดีว่ามีศึกนอกมาถึงชานเรือน แต่ศึกในมันก็คือศึกแห่งศักดิ์ศรีเช่นกัน ครั้นหลวงพ่อลับสายตาไปแล้ว ชายนิรนามก็จดมวยรัดกุมเป็นเชิงบอกให้รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ประมาทไม่ได้ ขณะที่นายสอนเองก็ย่างสามขุมเข้าหาด้วยสายตาระแวดระวัง นายสอนถีบนำแล้วเตะตามไปที่ชายโครง แต่ชายนิรนามพลิ้วหลบไปด้านหลังได้ทันที นายสอนหงุดหงิดที่อาวุธของเขาพลาดเป้าไปหมด เขาเริ่มใช้หมัดเพื่อแหวกแนวป้องกันหนาแน่น จนเมื่อชายนิรนามเริ่มพะวงกับหมัดนายสอนก็ถีบแล้วหมุนตัวตามด้วยจระเข้ฟาดหาง ชายนิรนามทรุดลงไปนายสอนกระโดดลอยขึ้นแล้วใช้สันเท้าฟาดลงที่กลางหน้าผาก แต่ชายนิรนามยกท่อนแขนสกัดได้อย่างหวุดหวิด นั่น เจ้าเองดอกหรือ นายสอนร้องเสียงหลง เมื่อสิบหกปีก่อนข้าจำได้ดีเอ็งเป็นผู้เอาชนะครูของข้าได้ นายสอนหันไปหาชาวบ้าน พี่น้องบ้านกลุ่มทั้งหลาย เจ้าคนนี้เป็นยอดมวยที่เคยเอาชนะครูดั้งของเราจนช้ำใจตาย ข้ารอมันมานานนับปีแล้ว วันนี้เราฉลองกันเสียหน่อยเถิด นายสอนให้ลูกบ้านเตรียมสุราอาหารแล้วเรียกเจ้าดำกับขนมต้มมาใกล้ๆเอ็งได้ยินคำหลวงปู่แล้วใช่ไหม เจ้าสองคนเป็นเพื่อนกันเสียทีจะได้ช่วยกันรับมือกับพม่า เด็กหนุ่มสองคนมองหน้าแล้วยิ้มให้กันความชิงชังที่มีมาแต่เก่าก่อนก็สลายไปหมดสิ้นความรักใคร่กลมเกลียวบดบังเรื่องราวบาดหมางกันแต่หนหลัง เจ้าดำก้มตัวลงกราบแทบเท้าชายนิรนาม ช่างมันเถิดข้าลืมไปหมดแล้ว ชายนิรนามลูบหัวเจ้าดำ หลังจากนั้นก็มีแต่เสียงหัวเราะมิตรภาพไมตรีจิตที่มีให้แก่กัน เจ้าดำกับขนมต้มก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา